เจริญธรรมสำนึกดีครับ พบกับบอกเล่าข่าวบวรศาลีอโศกนะครับ
ข่าวการทำนาของชาวบวรศาลีอโศก เมื่อวันเสาร์ที่ 18 มิถุนายน พุทธศักราช 2565 ชาวบวรศาลีอโศก ร่วมใจกันลงแรงทำนาแปลงนายายทูบ การจะได้ข้าวมากินนั้นว่ายากแล้ว การทำนาไร้สารพิษด้วยก็ยิ่งยากเพิ่มไปอีก
เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ วันนี้มาถอนหญ้าในแปลงนานะคะ และส่วนหนึ่งก็ถอนข้าวที่นานะคะ ที่มันมีหญ้าเยอะ เอามาปักดำที่เราถอนหญ้าออกนะคะ มันจะมีทั้งเนี่ยผักสโหน่เนี่ยค่ะ มันมีต้นสโหน่นี่มันมีข้อมีป้องเยอะ แล้ว เวลามันโตขึ้นมันแข็งแรงเอาไม่อยู่ มันจะปนกับข้าวเม็ดมันจะเล็กๆดำๆนะคะส่วนผักบุ้งก็รากเยอะเนี่ยรากผักบุ้งก็จะเยอะยาวนะ เราจึงรีบออก ถ้าข้าวโตมันก็จะไปพัน ไอ้ต้นข้าวของเราต้นข้าวเราก็จะไม่สมบูรณ์ และต้นในนี้นะต้นหญ้าเนี่ยค่ะ ต้นหญ้าสีแดงเนี่ยค่ะ หญ้าสีแดงนะมันเหมือนต้นข้าวมากเลย มันปนมาในข้าว มันเหมือนเราไม่มีกิเลส แต่มันมีกิเลสอยู่ <laughs> มันปนอยู่เนี่ย ความไม่ดีต้นมันจะแดงๆสังเกตอยู่ก็คือต้นแดงเราต้องถอนออก มีความรู้สึกว่า เรากว่าจะได้ข้าวมาแต่ละเม็ดนะ เราต้องอดทนนะเนาะ อดทนรอคอย แล้วก็ต้อง หมั่นถอนวัชพืช หมั่นถอดถอนกิเลสแต่เล็กๆ ที่ทันเอาอยู่นะกิเลสเราที่มันเกิดขึ้นผุดขึ้นที่ใจของเราเนี่ย เราต้องรีบเอาออก เราต้องรีบ
ถึงแม้ว่าอุปสรรคของการทำนาจะมีมากแค่ไหน แต่ชาวบวรศาลีอโศกต่างก็ตระหนักถึงความสำคัญของการผลิตข้าว ตามที่พ่อครูสมณะโพธิรักษ์เคยให้สโลกธรรมไว้ว่า ข้าวเป็นหนึ่งในโลก และ คนฉลาดสร้างอาหาร คนชั่วช้าสามานสร้างอาวุธ สิ่งดีอันเป็นกุศลทำได้ยาก ในความยากคือความเจริญในทุกด้าน ชาวเราเข้าใจและยินดีที่จะร่วมคิด ร่วมแก้ปัญหา ร่วมใจลงแรงไปด้วยกันต่อไป
ข่าวความระลึกถึงกัน เมื่อวันอาทิตย์ที่ 19 มิถุนายน 2565 อาพิชัยร่วมรัก และอารอนแสงธรรมรักษ์ ชาวบวรศรีมาอโศก ได้เป็นธุระนำต้นสละจำนวนประมาณ 50 ต้น จากบ้านสวนสละไร้สารพิษ ดร.ชิตตะวัน มาส่งที่บวรศาลีอโศก ดร.ชิตตะวัน เป็นลูกของพ่อพิชิต และแม่ร้อยร่มบุญชนะกุล สวนสละตั้งอยู่ที่บ้านพึ่ง ตำบลโนนพึ่ง อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี เจตนาของผู้มอบให้ หากนำไปปลูกจนเติบใหญ่ ให้ผลผลิตที่มากพอ เผื่อเหลือก็นำไปแจกจ่ายแบ่งปันต่อ นับเป็นความระลึกถึงกันที่ดร.ชิตตะวันชนะกุล มีต่อชาวบวรศาลีอโศก ต้องขอขอบพระคุณไว้ณโอกาสนี้ด้วยค่ะ
สวนสละ
สวนสละปันสุข
สาลี
สาลีสีมา
สีมาอโศก เย้
เย้
การบำเพ็ญธรรมในวันบวร เมื่อวันอังคารที่ 21 มิถุนายน 2565 ช่วงบ่าย ชาวบวรศาลีอโศก ต่างร่วมแรงร่วมใจกันเข้าร่วมขบวนการกลุ่มในวันบวร เป็นการทำงานพร้อมกับการปฏิบัติธรรม โดยมีการเรียนรู้สภาวะที่เกิดขึ้นขณะทำงานด้วย การประชุมผู้รับใช้ก่อนวันบวร สรุปไว้ว่า เพื่อให้ผู้มีอายุยาวในชุมชนได้มีโอกาสร่วมขบวนการกลุ่มในวันบวรด้วย จึงเห็นควรว่าจะพาไปถอนหญ้าบริเวณหน้าร้านใจฟ้าเก่า และบริเวณปั๊มน้ำมันเก่า ซึ่งได้ไปปลูกมันเหน็บไว้หลายแปลง สำหรับการร่วมขบวนการกลุ่มในวันนี้ นอกจากจะถอนหญ้าแปลงมันเหน็บแล้ว ก็ถือโอกาสปรับสภาพภูมิทัศน์บริเวณรอบๆไปด้วย ทั้งตัดแต่งกิ่งไม้ ทั้งใช้เครื่องตัดหญ้าบริเวณริมถนน
กราบนมัสการพ่อครูค่ะ วันนี้เป็นอยู่กับกรรมัญญาของศาลีอโศกนะคะ เรามาถอนหญ้า ให้ ให้ต้นมันแต่ว่ามันไม่เห็นเลยค่ะเห็นแต่ต้นหญ้าสวงท่วมเอว <laughs> ก็ใช้ความพยายามสูงอยู่เพราะว่ามันร้อนร้อน
ขณะเดียวกันเราก็ได้บุญไปด้วยคือการตัดกิเลสของเรานะคะ อย่างเช่นกิเลสความขี้เกียจหรือว่ากิเลสความกลัวความร้อน อย่างเงี้ยค่ะ เราก็ต้องสู้นะคะ สู้กับความร้อน ดูว่า เราจะสู้ได้ไหม
วันนี้ก็ทุกฐานงานก็ลงมารวมกันที่นี่หมด มาสร้างความเป็นพี่เป็นน้อง มาสร้างความสามัคคี มาละตัวตนจากฐานงาน ไม่มีตัวตนมารวมอยู่ที่นี่ แล้วก็มาสร้างความเป็นพี่เป็นน้องนะคะ ทุกคนได้เหงื่อหมดเลย เหงื่อก็คือน้ำมนต์ของเรา แล้วประสบผลสำเร็จก็คือ ทำให้มัน งอกงาม ไม่ให้ไปพันไอ้มันเหน็บ นะคะ
แม้อากาศจะร้อนก็ตาม แต่ว่าด้วย ความตั้งใจ ทุกคนก็ มี ใจที่มารวมกันมาร่วมกัน เหนื่อยก็เหนื่อยด้วยกัน ร้อนก็ร้อนด้วยกัน แต่ถึงเวลาเสร็จ งานก็จะมีความ สุข ไปพร้อมกัน เจริญธรรม